ส่วนสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะล่าสุดมีเบาะแสจากเหตุลอบวางระเบิดและลอบวางเพลิงที่เกิดขึ้นกว่า 45 จุดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่คืนวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าไปพบภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุดในจังหวัดยะลานะคะที่ไปพบผู้ต้องสงสัยมีเป็นกลุ่มกลุ่มละไม่ต่ำกว่า 7 คนแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่มีอาวุธครบมือแล้วก็ไปก่อเหตุในแต่ละจุดค่ะ
ครับมีการประเมินด้วยนะครับว่าการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงเขาประเมินว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมีผู้ก่อเหตุไม่ต่ำกว่า100คนเลยนะครับแล้วก็มีการวางแผนมีการเตรียมการมาไว้เป็นอย่างดีครับ นี่เป็นภาพของกลุ่มชายฉกรรจ์ครับที่แต่งกายปกปิดใบหน้าด้วยชุดสีดำสนิทครับพร้อมกับอาวุธสงครามครบมือด้านหน้าอาคารของห้างหุ้นส่วนจำกัด3ดาวพาราวูดนะครับที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งเจ้าหน้าที่เขาเชื่อว่าเป็นกลุ่มที่บุกเข้าไปก่อเหตุใช้ปืนจี้พนักงานก่อนที่จะจุดไฟเผาอาคารและโรงไม้เสียหายอย่างหนักครับจากการสอบปากคำของพยานที่ถูกปืนจี้และมัดมือเนี่ยให้การว่าคนกลุ่มนี้ใช้สายรัดข้อมือก่อนที่จะบังคับให้พนักงานไปอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ส่งสัญญาณให้เพื่อนเนี่ยไปจุดไฟเผาหลังจากนั้นก็ล่าถอยกันออกไปนะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพของชายฉกรรจ์นะคะที่แต่งกายด้วยชุดสีดำสนิทถืออาวุธสงครามเข้ามาก่อนที่จะลอบวางเพลิงรถยนต์และอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรของโรงงานวัลภาเมนทัลชีทที่ตำบลบันนังสาเรงนะคะที่อำเภอเมืองยะลาเช่นเดียวกับการก่อเหตุลอบวางเพลิง ที่บริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าตำบลท่าสาบซึ่งก็พบว่าผู้ก่อเหตุมีจำนวนเกือบ10คนระดมกำลังเข้ามาจุดไฟเผาค่ะ
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดและการสอบปากคำพยานในเบื้องต้นในบางจุดนะครับ ให้การตรงกันครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมีกลุ่มแนวร่วมหลายคนเข้าร่วมปฏิบัติการครับแต่ว่าจากการสังเกตการสื่อสารของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมันสะท้อนว่าบางคนอาจจะมีประสบการณ์ในการเข้าปฏิบัติไม่มากแต่ว่าจะมีหัวหน้ากลุ่มคอยสั่งการอยู่นะครับจึงเป็นไปได้ที่จะเป็นแนวร่วมรุ่นใหม่ เหตุการณ์เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงเขาประเมินแล้วครับว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุกว่า 100 คนแล้วก็มีการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับข้อมูลนี้ไปตรงกับที่แม่ทัพภาคที่ 4 เคยให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่าคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้อาจจะถูกปลูกฝังความเชื่อที่บิดเบือนให้เข้าใจว่าจะได้บุญมากถ้าก่อเหตุในช่วงของเดือนถือศีลอดครับ
ในเดือนรอมฎอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนไทยคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น มักจะประกอบแต่ทำบุญคุณงามความดีมีแต่ให้ นะครับไอ้กลุ่มคนพวกนี้ต้องประณามครับทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างมาก
มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าแนวร่วมกลุ่มใหม่เนี่ยเขาใช้ทฤษฎีปลาดาวค่ะ ปลาดาวก็คือถ้าหากปลาดาวตัวใดเนี่ยถูกตัดขาออกไป ก็จะมีขาที่งอกออกมาใหม่ และสามารถพัฒนาเติบโตขึ้นทดแทน และแนวร่วมกลุ่มนี้ก็ถูกฝึกฝนด้วยการพิสูจน์ศักยภาพในการสร้างเหตุก่อกวนพร้อมๆกันหลายจุดทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ต้องทบทวนการรับมือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ค่ะ
นายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าได้กำชับให้เยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียหายและพื้นที่เปราะบางตรงไหนที่มีความสุ่มเสี่ยงก็ขอให้เพิ่มกำลังเข้าไปนะครับส่วน <coughs> ขออภัยครับส่วนเรื่องของการก่อเหตุในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับถือว่าเป็นการแสดงกำลังก็จะต้องมีการพูดคุยกันต่อไปครับแต่ขอฟังบรรยายสรุปจากเจ้าหน้าที่ก่อน โดยมีการโทรศัพท์ไปหานายอันวาอิบราฮิมนะครับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียซึ่งก็เชื่อว่านายอันวาเองก็มีความกังวลในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ